อาจจะใช้เทคนิคที่ง่ายๆนะครับที่หมอคิดว่าง่ายแล้วก็มันทำได้เลยไม่ซับซ้อนเพื่อที่จะดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราเรียกเทคนิคนี้ว่าการ grounding นะครับการ grounding เนี่ยจะใช้ grounding แบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็ได้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยคืออะไร ห้า ก็คือว่าในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่สมมติว่าเป็นห้องเนาะมองของในห้องนี้เช่นหาของสีขาว ห้า อย่างในห้องนี้ ก็คือการใช้ประสาทสัมผัสทางตาใช่ไหมครับมองสิ่งของ ห้า อย่าง สอง ก็คือว่าแล้วห้องนี้มีเสียงอะไร สี่ อย่างลองพิจารณาดูว่ามีเสียง สี่ อย่างในห้องนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า สาม ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสัมผัสทางร่างกาย เช่นเรากำลังนั่งอยู่อย่างเงี้ยแขนของเราอะรู้สึกยังไงสัมผัสกับโต๊ะเท้าของเราที่สัมผัสกับพื้นอะรู้สึกยังไงหรือว่าการที่เรานั่งกับเก้าอี้เนี่ยร่างกายขาของเราที่นั่งทับลงไปเนี่ยมันรู้สึกยังไง สาม อย่างพอถึงขั้นตอนสอง สองเนี่ยก็คือการหากลิ่นครับว่ากลิ่นที่เราสูดเข้าไปเนี่ยจมูกของเราเนี่ยได้กลิ่นอะไรบ้างสองอย่างหรือว่าอากาศตอนนี้รับรู้ถึงอะไรได้บ้างในอากาศที่เราสูดเข้าไปเป็นสองความรู้สึกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการรับรู้ที่ลิ้นว่าตอนนี้ลิ้นเรารับรสอะไรไหมดังนั้นการที่เราได้ประเมินประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการได้ยินการสัมผัสทางร่างกายการสัมผัสกลิ่นด้วยจมูกหรือว่าการรับรู้ด้วยรสสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้สติของเราเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ครับก็ลองใช้ดูนะครับวิธีการดึงสติด้วยการ Grounding ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ